สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดร่องเสือเต้นกันนะคะตำบลริมเกาะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ นี่ค่ะบริเวณหน้าวัดนะคะ นี่คือบริเวณหน้าวัดนะคะ ย้อนแสงละ นี่คือบริเวณหน้าวัดนะคะเพื่อนๆจะย้อนแสงหน่อยเนาะเรามาช่วงเย็น นี่ค่ะ วัดร่องเสือเต้น วัดสีน้ำเงิน สวยงามมากๆเลยค่ะเราไปดูด้านในกันนะคะทุกคน พระพุทธธรรมจักรองค์ที่74ค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ อยู่ภายในวัดร่องเสือเต้นนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ
3ช่วยให้งานราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จ สมความปรารถนา 4. ในยามมีเรื่องติดขัด ก็จะมีแต่ผู้คนเข้ามาช่วยเหลืออยู่เสมอ 5. ส่งผลให้ผู้คนดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน 6. ส่งผลให้ได้ผู้ที่ดีทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ชมความงามของหลวงพ่อในพระอุโบสถนะคะเพื่อนๆ พร้อมทั้งจิตรกรรมฝาผนัง สวยงามมากๆเลยค่ะ วัดร่องเสือเต้นตั้งอยู่ที่ตำบลริมกกนะคะเพื่อนๆ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ เพื่อนๆได้ผ่านมาเที่ยว ที่จังหวัดเชียงรายก็แวะมาชมได้นะคะ สวยงามมากๆเลย เพื่อนๆคะถ้าชอบคลิปเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดติดตามไว้ เราจะได้รู้ว่า เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอยุติคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ